บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทักทายนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็แฟนเพจบริษัท Al Madani Plus ทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้นะครับกลุ่มของ อาจารย์มัสกันดานะฮะและก็อาจารย์ยูซุฟนะฮะของเดือนตุลาคมตอนนี้กำลังดำเนินการเช็คอินนะฮะกำลังทยอยชั่งกิโลกระเป๋าของแต่ละท่านนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะตอนนี้ก็เริ่มนะฮะได้รับพาสปอร์ต boarding pass เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการชั่งนะฮะน้ำหนักกระเป๋า ของกลุ่มนี้นะครับเดินทาง กับสายการบิน อี วาย นะครับอิตติฮาดก็จะได้รับน้ำหนักกิโลคนละสามสิบกิโลด้วยกันแล้วก็จะได้รับ นะฮะ คนละสองใบด้วยกันนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะ <coughs> ก็นี่เป็นบรรยากาศนะฮะการเช็คอินของกลุ่มอาจารย์มัสกันดาและก็อาจารย์ยูซุฟในรอบเดือนตุลาคมนี้นะครับในวันนี้นะครับก็จะเดินทางทั้งหมดจำนวนแปดสิบเอ็ดท่านด้วยกันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อันนี้ก็เป็นทีมงานของเราบางส่วนแล้วก็เป็นฮุจญาตของบริษัท Al Madani Plus นะอัลฮัมดุลิลละห์ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้านญาติๆก็สามารถที่จะติดตาม ความเคลื่อนไหวนะฮะการเดินทางของกลุ่มบริษัท Al Madani Plus ผ่าน เพจบริษัท Al Madani Plus ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะคอย ไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องญาติๆที่อยู่ทางบ้านได้ติดตามกันนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้กำลังเข้าแถวเพื่อที่จะ ชั่ง กระเป๋านะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ช่วยกันดูอาให้การเดินทางของเราราบรื่นนะฮะเดินทาง โดยสวัสดิภาพและก็ได้รับอุมเราะห์นะฮะที่ดีนะฮะเป็นรับเป็นอุมเราะห์ที่ถูกตอบรับจาก องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันแล้วก็ ทางทีมงานทุกท่านก็อยากจะขอดุอาให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับให้ได้มีโอกาสให้เป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺทรงเลือกให้ได้มีโอกาสไปทำอุมเราะห์ด้วยเช่นกันอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะได้รับชมบรรยากาศการเช็คอิน ของทีมเรานะฮะก็จะมีทีมงานของบริษัท Al Madani Plus หลายๆท่านด้วยกันที่มาคอยอำนวยความสะดวกนะฮะให้กับฮุจญาตที่เดินทางในวันนี้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็จะมีฮุจญาตของเรานะฮะที่เดินทางในรอบคืนนี้นะครับจำนวนแปดสิบเอ็ดท่านด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีหนึ่งห้านาทีนะฮะ ก็พาสปอร์ตก็เริ่มได้กันทุกคนแล้ว boarding pass ก็ได้กันทุกคนก็เริ่มทยอยชั่งน้ำหนักกิโลกระเป๋าของแต่ละท่าน สำหรับญาติๆที่อยู่ทางบ้านนะฮะก็สามารถติดตามการเดินทางของเราและก็ การประกอบพิธีอุมเราะห์ของแต่ละกลุ่มผ่านเพจบริษัท Al Madani Plus ได้เลยนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็อยากจะขอดุอาให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสได้ไปประกอบพิธีอุมเราะห์ เช่นเดียวกันกับกลุ่มที่กำลังจะเดินทางนี้นะฮะอินชาอัลลอฮ์เป็นอีกคนหนึ่ง ที่อัลลอฮ์ทรงเลือกเราให้ได้ไป เยี่ยมบ้านของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันอินชาอัลลอฮ์สักวันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะฮะ อาจารย์ที่นำทีมในกลุ่มนี้สักนิดหนึ่งนะฮะเพื่ออธิบายนะฮะแจกแจงรายละเอียดการเดินทางของเราในชุดนี้นะฮะไปเซอร์ ทักทายสกีอ่ะ
Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh นะครับ ตอนนี้ประมาณเวลาก็ตีหนึ่งนะครับสิบนาที ตอนนี้เรากำลังเช็คอินนะครับฮุญญัตของเรา ทั้งหมดก็คือประมาณแปดสิบสี่ท่านนะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลา ตอนนี้ทุกคนก็ ingat tak? ไลฟ์สดนะไลฟ์สดนะ นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับตอนนี้อินชาอัลลอฮ์บรรยากาศก็ ราบรื่นไปได้ดีนะครับตอนนี้น้ำหนักของพวกเราก็น่าจะพอดีนะครับน้ำหนักของเราก็น่าจะพอดีแต่อินชาอัลลอฮ์ตะอาลา jadi pada malam ini malam yang agak tanya yang baiklah untuk para hujat kita semua ni daripada Al-Madani Plus semuanya lapan puluh empat orang insya-Allah taala. Kita akan uh, terbang dengan Saikan bin uh, Ittihad ya, Ittihad kita akan transit lebih kurang dua jam dan kita akan sambung pula situ pergi kepada Jeddah. Sampai Jeddah dalam jam pukul sepuluh setengah นะครับเราจะต่อเราจะขึ้นเครื่องเป็นทรานสิตนะครับเป็นอิตติฮัด ลงถึงที่ อิมารอตนะครับประมาณ ตีหกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าครึ่งแล้วก็เราจะต่อไปที่จุดดะห์ อีกสองชั่วโมงประมาณสิบโมงครึ่งจากนั้นเราก็จะขึ้นรถไปมะดีนะห์ก่อนนะครับ กลุ่มพวกเราในแปดสิบคนแปดสิบกว่าคนเนี่ยรอบนี้นะครับเราจะเข้ามะดีนะห์ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปทำ อุมเราะห์ที่มักกะตุลมุกัรเราะมะห์นะครับ สำหรับใครที่มีความสนใจนะครับจะมา ทำอุมเราะห์หรือว่าฮัจญ์กับ Al Madani นะครับทางเรายินดีนะครับติดตามทางเพจของเราได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะมีทุกเดือนนะครับในเดือนตุลาเนี่ยเราจะมีอีกกลุ่มอีกหลายๆหลายกลุ่มนะครับวันที่วันที่สิบ สิบสองแล้วก็สิบห้าแล้วก็อีกอีกหลายหลายหลายกลุ่มนะครับที่ที่จะไปในเดือนเฉพาะเดือนตุลานะครับแล้วก็พฤศจิกาเราก็มีนะครับ กลุ่มที่จะไปแล้วก็เดือนธันวา ครับอินชาอัลลอฮ์แพ็กเกจของเราเนี่ยเราจะมีเราจะพยายามจัดให้ได้ทุกเดือนนะครับใครที่ มีงบไม่ค่อยเยอะหรือว่าใครที่มี จะอยู่แบบ วี ไอ พี ทางเราก็จัดให้นะครับอินชาอัลลอฮ์ ใครที่สนใจนะครับติดต่อทางเพจของเราได้เลยนะครับเพจ Al Madani Plus นะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะให้ ความสะดวกนะครับให้กับท่านท่านไหนที่ยังไม่ลองอยากจะลอง ไม่ใช่ไม่ใช่ลองนะครับคือใครที่ยังจะยังไม่ได้มาทำอุมเราะห์แล้วก็มีความตั้งใจงบน้อยๆนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จัดให้ให้สำหรับ คนที่มีงบน้อย นะครับอ่าตอนนี้คือบรรยากาศ กำลังเช็คอินนะครับอินชาอัลลอฮ์ sekarang ni kita duk check in dan semua ni maka benak lakar lah dia kerana tengah malam dan benda ni tu je buku masuk pukul dua lah satu lebih. InsyaAllah kita harap tu ini adalah satu kebaikan. Ha, Tuhan bagi pahala dah dari perjalanan kita dengan keikhlasan kita ni insyaAllah. Ha, ni Ustaz Amri kita ni, yalah fadal. Ha, ni start daripada sekolah tengah dah. Ha, jadi empat orang semua, dua keluarga lah, dua keluarga daripada sekolah tengah dan alhamdulillah. Makmur. Hmm? You know?
Buat creator lah.
Okay.
Kurang lewat creator lah.
Tak boleh. Live apa? <laughs> Ada buat ni. <laughs> Ni ครับเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศอีกมุมนึงนะครับก็ตอนนี้นะแถวของบริษัทอัลมาดานีก็เริ่มทยอยนะเข้าแถวกันแล้วนะฮะบางส่วนก็เช็คอินเข้าไปแล้วนะครับก็ยังมีอีกบางส่วนก็กำลังนะเข้าแถวกันอยู่อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะอินชาอัลลอฮ์ทุกท่านเนี่ยก็จะนะได้เช็คอินนะกันทุกคนอินชาอัลลอฮ์บรรยากาศตอนนี้นะครับก็ นะ ตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักนะฮะก็จะ เข้าไปข้างในแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ฝากให้ทุกคนนะช่วยกันดุอาให้การเดินทางของเราในชุดนี้นะฮะชุดเดือนตุลาคมจำนวนแปดสิบสี่ท่านด้วยกันนะฮะให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะแล้วก็เป็นเป็นการเดินทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงนะพอพระทัยนะฮะแล้วก็ได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันในการเดินทางครั้งนี้ นะครับก็อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะฮะของการเช็คอินในค่ำคืนนี้นะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์หรือฮัจญ์นะฮะก็ Al Madani Plus ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถเข้าไป ดูรีวิวในเพจบริษัท Al Madani Plus หรือทาง TikTok ของเพจได้เลยนะครับเพื่อ เป็นการตัดสินใจนะฮะ ที่ดีนะฮะเพราะว่านะฮะเพจของเรานะฮะได้ มีการเคลื่อนไหวทุกๆวันทุกๆชั่วโมงนะฮะเพื่อให้ พ่อแม่พี่น้องญาติๆที่อยู่ทางบ้านได้นะติดตามนะการเดินทางของเราแล้วก็ได้นะ เห็นนะฮะการเคลื่อนไหวของเราผ่านเพจนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่ มีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับทักทายทีมงานทักทายฮุจญาจของเราได้นะฮะเช่นเดียวกันอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะก็สำหรับใครที่ยังไม่นอนนะครับก็ฝากดุอาให้กับพวกเราและก็ทางเราก็อยากจะดุอาให้ท่านเช่นเดียวกันให้เป็น นะอีกคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกนะฮะให้ไปเดินทางประกอบพิธีอุมเราะห์กับ พวกเราเช่นเดียวกันอินชาอัลลอฮ์นะฮะ ก็นะฮะค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นอีกค่ำคืนที่นะ ที่ดีจ้ะนะที่บารอกะห์นะฮะอัลฮัมดุลิลละห์ก็หวังว่าจะเป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงนะ มอบความดีนะฮะ งามให้กับฮุจญาจของเราเช่นเดียวกันอินชาอัลลอฮ์นะฮะ นี่เป็นบรรยากาศนะฮะฮุจญาจของเราในค่ำคืนนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็เดี๋ยวเราจะถ่ายนะฮะบรรยากาศโดยรวมของการเช็คอินในค่ำคืนนี้ให้พี่น้องที่บ้านนะฮะทางบ้านได้รับชมกันนะฮะก็เป็นการนะถ่ายทอดสดนะฮะไลฟ์สดให้กับ แฟนเพจนะฮะหรือผู้ที่ติดตามนะฮะของเราได้รับชมกันนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับก็จะถึงที่เจดด้าในวันพรุ่งนี้ประมาณ สิบโมงสามสิบห้า นาทีนะครับก็หลังจากนั้นนะครับก็จะเดินทางกับรถบัส วี ไอ พี เข้าเมืองมะดีนะห์กันนะครับแต่ก่อนที่จะถึงเมืองมะดีนะห์นะครับทางเรานะฮะบริษัท Al Madani Plus ได้จัดโปรแกรมเสริมนะฮะเพื่อไปเยี่ยมเยียนนะสถานที่ประวัติศาสตร์อีกสถานที่หนึ่งที่มีความสนใจนะฮะมากๆนั่นก็คือบาดัรนั่นเองนะฮะก็บาดัรก็เป็นอีก สถานที่หนึ่งที่มีความสนใจที่นะฮะ หลายๆนะบริษัทและก็บริษัทของเราจึงให้ความสำคัญในสถานนี้สถานที่นี้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็อยากจะให้ทางฮุจญาจของเราได้ ทำการศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับการทำสงครามนะ บาดัรระหว่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับ ชาวมุชริกีนมักกะฮ์นะฮะ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองนะฮะก็เดี๋ยวทางทีมงานนะฮะผู้นำทีมของเราก็จะ มอบความรู้ในส่วนนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่นะฮะประกอบพิธีอุมเราะห์เช่นเดียวกันแล้วก็ไปสัมผัสสถานที่จริงที่นู่นนะฮะ อินชาอัลลอฮ์ก็พรุ่งนี้นะสำหรับใครที่นะติดตามนะก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์สดนะการเดินทางของกลุ่มนี้ได้ผ่านบริษัท Al Madani Plus โดยเฉพาะบรรยากาศพรุ่งนี้นะฮะ ที่จะเดินทางไปนะเยี่ยมเยียนดูสถานที่ประวัติศาสตร์บาดัรเมืองบาดัรนะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่บอกได้เลยว่ามีความสำคัญ ในด้านประวัติศาสตร์นะฮะที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีนะฮะแล้วก็ภูมิศาสตร์ภูมิประเทศบริเวณนั้นเนี่ยโดยเฉพาะภูเขาทะเลทรายเนี่ยจะมีความสวยงามมากๆนะฮะหลายๆท่านที่เคยไปนะฮะก็จะรู้สึกประทับใจรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่ถูกสร้างที่อัศจรรย์มากๆนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะได้ไปเยี่ยมเยียนสักครั้งหนึ่งนะฮะบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกเหนือจากการเยี่ยมเยียนบ้านของบ้านของอัลลอฮฺแล้วเนี่ยก็ได้สัมผัสนะสถานที่จริงเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ หลายๆเหตุการณ์หลายๆสถานที่นะฮะเราก็จะได้เรียนรู้นะณสถานที่จริงนะผ่านนักวิชาการบริษัท Al Madani Plus นะที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์หลายๆปีนะฮะที่จะมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องและก็บริการให้กับฮุจญาตของเรานะครับก็ ในเดือนนี้นะครับอยากจะแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบว่าทางบริษัท Al Madani Plus เนี่ย ได้นะเดินทางกันหลายกลุ่มนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็น กลุ่มของเดือนตุลากลุ่มแรกที่จะบินไปซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมดแปดสิบ สี่ท่านแล้วก็จะมีอีกนะวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสี่นะฮะ แล้วก็ วันที่สิบสามนะฮะรวมรวมทั้งหมดนะฮะยังเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าท่าน จึงนะฝากดุอาให้กับพวกเรานะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็นะฮะอินชาอัลลอฮ์การเดินทางในครั้งนี้นะหวังว่าเป็นการเดินทางที่ได้รับผลบุญได้รับความ การพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์นะฮะเพราะว่าการเดินทางในครั้งนี้นะเป็นการเดินทางเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็น นะเป็นการเจตนาที่สูงสุดสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็ตอนนี้กำลังทยอยนะฮะชั่งกระเป๋านะ ของแต่ละท่านแล้วนะครับก็ boarding pass ของแต่ละท่านก็น่าจะได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ไฟลท์ อี วาย อิตติฮัดในค่ำคืนนี้นะครับก็จะบินออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเป็นเวลาประมาณตีสองกว่านะครับแล้วก็จะไปทรานสิตที่ เอมิเรตนะฮะแล้วก็จะบินต่อจากเอมิเรตแปดโมงสามสิบนาทีไปยังเมืองเจดดาแล้วก็จะกำหนดการถึงที่เมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะโดยประมาณนะครับก็จะมีทีมงาน ที่รอต้อนรับที่นู่นนะฮะทีมงานบริษัท Al Madani Plus หลายๆท่านด้วยกันที่รอต้อนรับพี่น้องนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกในหลายๆด้านโดยเฉพาะการนะช่วยเหลือนะ พาพ่อแม่พี่น้องนะฮะขึ้นรถบัสนะไปยังเมืองมะดีนะห์แล้วก็เมืองมะดีนะห์นะก็จะเป็น นะ สถานที่ที่เราจะไปนะฮะ ทำการอิบาดัตที่นั่นด้วยเป็นเวลานะ สี่ห้า วันจากนั้นเราก็จะเดินทางเข้ามักกะฮ์เพื่อประกอบพิธีอุมเราะห์แล้วก็เมืองมะดีนะห์เนี่ยก็จะมีหลายๆสถานที่ด้วยกันที่น่าสนใจที่ทางเราจะพาฮุจญาตไปเยี่ยมเยียนไปศึกษานะฮะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีนะอัลฮัมดุลิลละห์ทุกคนก็จะได้พบกับบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วยความ เขาเรียกว่าความความสุขความสงบณเมืองแห่งนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นเป็นเมืองที่ท่านนบีรักนะฮะเป็นเมืองที่ท่านนบีรักแล้วก็เป็นเมืองที่ ที่รู้สึกว่าใครก็แล้วแต่ที่เดินทางไปที่นั่นน่ะจะรู้สึกสงบจิตสงบ มีความสุขเอาง่ายๆคือมีความสุขสงบจิตนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ฮุจญาตของเรานะฮะทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวัฟดุลลอฮ์อัลอุมมารวัลฮุจญาตวัฟดุลลอฮ์นะเป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะท่านนบีบอกว่าอัลฮุจญาตวัลอุมมารวัฟดุลลอฮ์ ฮุจญาตแล้วก็ ผู้ไปประกอบพิธีอุมเราะห์เนี่ยเป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะใครที่เป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแน่นอนเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีเกียรติเป็นผู้ที่มีเกียรติมากๆหวังว่าทุกคนเนี่ยจะตั้งจิตนะฮะตัจดีดนะ ทำการ รีเซ็ตทุกๆครั้งของการเดินทางของเราให้อยู่ในคันลองของศาสนาอยู่ในระบบอยู่ใน การอิคลาสการเนี่ยต่อ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เท่านั้นนะฮะเพื่อการเดินทางของเรานั้นเป็นการเดินทางที่ ได้รับ ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮฺนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ เข้ามารับชมทางไลฟ์สดของบริษัท Al Madani Plus นะครับก็สามารถทักทาย เข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามที่อยากจะถามนะฮะก็สามารถ ถามนะฮะเข้ามาได้นะครับอินชาอัลลอฮ์คำถามไหนที่เราสามารถที่จะตอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเราก็จะตอบให้ทันทีนะฮะอินชาอัลลอฮ์โดยเฉพาะในเรื่องของแพ็กเกจอุมเราะห์หรือฮัจญ์ต่างๆนะฮะก็สามารถทัก เข้ามาสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะครับทางแอดมินพร้อมที่จะให้คำตอบแนะนำทุกๆข้อสงสัยนะฮะอินชาอัลลอฮ์ ก็สำหรับ รอบนี้นะครับกลุ่มนี้จำนวนแปดสิบสี่ท่านนะครับก็จะนำทีมโดยอาจารย์มัสกันดาสี่สิบเอ็ดท่านแล้วก็สี่สิบท่านก็จะนำทีมโดยอาจารย์ยูซุฟนะก็จะมีบัส จำนวนสองรถบัสสองคันด้วยกันที่จะรอรับพ่อแม่พี่น้องฮุจญาตของเรานะที่จะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าบริษัท Al Madani Plus สำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับก็ก็ต้องบอกว่าสำนักงานใหญ่ของเรานะครับอยู่ที่นราธิวาสนะครับอยู่ตรงข้ามกับมัสยิดกลางนราธิวาสและก็ส่วนที่ยะลาเนี่ยก็อยู่ที่นิบงบารูนะครับสำหรับใครที่สะดวกนะเข้ามา เยี่ยมเยียนเราหรือเข้ามาสอบถามที่สำนักงานใหญ่ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้หรือ ท่านใดนะฮะที่สนใจแพ็กเกจแต่ไม่สะดวกที่จะมาสอบถามที่สำนักงานใหญ่ที่ออฟฟิศก็สามารถแจ้งแอดมินเข้ามาได้เดี๋ยวจะมีทีมงานนะฮะเข้าไปเยี่ยมเยียนชี้แจงรายละเอียดแพ็กเกจต่างๆที่บ้านได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่นะสามารถใช้บริการกับทางเราได้นะครับก็ปีนี้นะครับ <coughs> โควต้าฮัจญ์ของเรานะฮะได้ประมาณ หกพัน ด้วยกันนะฮะก็มีจำนวน ที่สมัคร ลงในระบบเนี่ยก็หลายพันคนแล้วด้วยกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากจะไปอุมเราะห์หรือฮัจญ์นะฮะก็บริษัท Al Madani นะครับ plus ก็จะเป็น ตัวเลือกหนึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ ไว้พิจารณานะฮะดูนะฮะ สำหรับการตัดสินใจของท่านได้หรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะฮะก็สามารถเข้ามาสอบถาม กับทาง บริษัทของเราได้หรือนะฮะ ให้ทางเราเข้าไปอธิบายให้กับท่านที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเราสะดวกยังไงก็สามารถแจ้งกับทางเราได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ค่ำคืนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับประมาณตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีนะฮะก็ ขอนะ <coughs> จบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ ที่ เมืองเจดดาที่เจดดานะฮะแล้วก็ที่ บาดัรอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีทีมงานของเราไลฟ์สด ให้ชมบรรยากาศบาดัรญะบัลมาลาอิกะห์ที่นั่นเช่นเดียวกันแล้วก็พร้อมกับเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามบาดัรที่นั่นเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถติดตามดูไลฟ์สดนะเรียนรู้ประวัติศาสตร์พร้อมๆกับเราได้ผ่านบริษัท Al Madani Plus ผ่านเพจของเรานะครับก็ค่ำคืนนี้นะครับก็ขอฝากนะ เพียงแค่นี้นะเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์